สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี มนิสาแก้วดีจ้ะพี่น้องจ้า เจอกันที่สวนคือเก่าพี่น้องจ้า พา เอฟ ซี เลาะสวนก่อนค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมช่องมนิสาแก้วดีพี่น้องจ้า ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ที่มาเป็นกำลังใจให้มนิสาแก้วดีพี่น้องจ้า สิพามาชมสวนยางคุณตา ยางออกดีหรือเปล่าคะ ไปดูกันเลย ชมบรรยากาศสวนยางพี่น้องจ้า บรรยากาศสวนยางเช้านี้ คุณตาตัดหรือเปล่าเอ่ย คุณตาหยุด วันนี้คุณตาหยุด คุณตาได้ยางเยอะแล้ว เดือนหนึ่งคุณตาขายสองเทือพี่น้องจ้า วันนี้คุณตาไม่ได้กรีดยางเลย คุณตากรีดยางงามเด้อ ชมบรรยากาศสวนยาง โอ้ อันนี้จะเต็มแล้ว ยางกิโลละยี่สิบห้าบาทพี่น้องจ้า ยางแพงในปีนี้พี่น้องจ้า ยางแพง ปีนี้ยางแพง อ๋อ อันนี้แข็งปก ปีนี้ยางแพงนะคะ โอ้ ดูยางคุณตาสิ คุณตาได้เงินหลายพันแล้วป่า พี่น้องเบิ่ง ป้อ ผู้แข่งปกปก บ่แม่นก้อนละสองโลหัวนี่ อืม ป้อ แข็งแท้ พูนยางคุณตา เที่ยวแรกหันไปขายตอนนั้น ตอนตากข้าวค่ะพี่น้องจ้า ตอนต้นเดือน ปลายเดือนเนาะ กลางกลางเดือน อ๋อ แข็ง บรรยากาศสวนยางคุณตา เมื่อนี้คุณตาหยุดมื่อนี้ คุณตาไม่ได้ตัดยาง ถ้าเก็บอีกนี่ก็ ถ้าเก็บหมดนี่ก็ โอ้ คุณตาได้หลายอยู่ได้นี่ ถ้าเก็บหมด คุณตายังไม่ได้เก็บเลย เก็บก็สิบ่มีฮอดอันใส่พุ่นแล้วหั่นเนาะ อันนั้นก็เต็มหมดละ เก็บหมดนี่ก็ไม่มี ทางใต้พูนทางใต้พูนน้องชายเพิ่นตัดพี่น้องจ้า ทางเทิงแล้วอันพอตัดทางใต้ละลูกตัด แบ่งกันผู้ละครึ่ง ยางห้าหกร้อยต้น มนิสากับแม่ก็ทำงานสวนไปเก็บผักปลูกผัก ขายผัก คุณพ่อกับน้องก็กรีดยางค่ะ บ่มีผู้ใดว่างดอกพี่น้องจ้า น้องชายเพิ่นก็รับผิดชอบอันกรีดยางกับเลี้ยงควาย มื้อใดเพิ่นบ่ว่างกับมนิสาก็ได้ลงมาเลี้ยงควาย เปลี่ยนกัน ผู้ใดว่างผู้ใดบ่ว่างก็บอกกันธุระไผธุระมันพี่น้องจ้า ไผก็มีธุระ ไผก็อยากไป มนิสาก็เก็บของแล้วแล้วก็ ขึ้นไปรับน้องนารินแล้วก็ ลงมาเฮ็ดเวียกคือเก่า ลงมาสวนเหมือนเดิม เลาะสวนยางพี่น้องจ้า เลาะสวนยางคุณตาเบิ่งผู้น้ำกรดเพิ่น น้ำกรดน้ำ น้ำกรดเอาไว้หยอดขี้ยาง ชมบรรยากาศสวนยางคุณตา เบิ่งต้นมังคุดต้นนี้ต้นบากไง มังคุดเป็นลูกแล้วนะคะ มังคุดอยู่สวนยางพี่น้องจ๋า มังคุดอยู่สวนยาง พาชมสวนยางพี่น้องจ้า เก็บบรรยากาศให้พี่น้องดู แต่อันลงมาบ่ทันดอกเวลาเขากรีดพี่น้อง <laughs> ลงเวลาเขากรีดมาบ่ทัน มามาลักถ่ายเอาตอนเขาหนีหมดนะ มาถ่ายเอาตอนเขาหนีหมดแล้ว ตอนเขาอยู่ ตอนเขาอยู่เรามาไม่ทัน มันแต่เช้าก็มาบ่ได้พี่น้องจ๋า เพราะว่าตอนเช้าก็ยุ่งยากเพื่อสิส่งน้องนลินไปโรงเรียน ลงมาคุณตากับน้องชายก็กรีดแล้วเรียบร้อย ก็เลยไม่ได้เก็บบรรยากาศตอนกรีดให้ดู ก็เลยมาเก็บบรรยากาศตอนที่เขาหนีหมดแล้ว เดินชมสวนยางพี่น้องจ้า ขี้ยางกิโลละยี่สิบห้าบาท พอได้เงินอยู่ เจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ้า พามาเลาะสวนยางคุณตา มื้อนี้คุณตาหยุดคุณตาบ่ได้กรีดยาง เดี๋ยวจะไปเก็บของต่อ เก็บของให้คุณยายไปตลาด สิไปเก็บผักต่อพี่น้องจ้า เก็บบรรยากาศไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ